บท15มงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยะสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาที่การัตสะสัพพันตรายะนิวารณะสมัทัสสะพระขาวโตอารหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสัมมหาปุริสัลขณานุภาเวนะอาศีตายานุพยัญชนานุภาเวนะอัฏุต,านานตระสั ตมงคารานุภาเวนะฉพันนารังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทะสะปารมิตานุภาเวนะท่าสะอุปปารมิตานุภาเวนะทะสะปารมัตถมัทธปาระมิตานุภาเวนะสีลาส,าส,ส,ส,สมาีลสีลสัมมาทิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยยะธรรมานุภาเวนะจตุราศีติสหัสธรรมะขันทานุภาเวนะนวโลกุตตะระธรรธมานุภาเวนะอัฐังคิกะมคคะมะัคะอัถังคิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสัมมะสมาปติญานุภาเวนะชละพิญญานุภาเวนะ จตุสัจญาณานุภาเวนะทัสสะพระลาะยานานุภาเวนาสาาะสัพพัญยุตญานานุภาเวนะเมตตาการุณามุทิตาอุเปขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวนะระตนัตตะยะสารานานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคอุปัตถวทุกขะโมทุกขะโทมะนัตสุปายาสาวินสสันตุ สัพพะอันตรลายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกปาตุยหังสมิชชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตตวัศชีเวนะสามังคีโกโหตุสัพพทาอากาสัพพสัพพพาตตะวะนะภูมิคังคามาหาสาม,มุทธาอารักกาเทวตาสาัทธาตุมเีอ,อนุรักษันตุ ภาวตุสัพท์พะมังคลังรักขันตุศัพ์พระเทวตาศัพพระพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตพระวตุสัพท์พะมังคลังรักขันตุศัพท์พระเทวตาศัพ์พะธรรมานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตพระวตุสัพท์พะมังคลังรักขันตุศัพท์พระเทวตาศัพท์พระสังขานุภาเวนะสัทธาโสถีพระวันตุเตนักขตายะนักขตายัขับภูตานางปาปัข้หาณวาลนาปรลิตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเว นักขตยักขภูตานังปาปะหะนิวารนาปาลิตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขตยักยักขภูตานังปาปะหะนิวารนาปาลิตตสานุภาเวนะห er. ั oh นตวาเตสังอุปัทเวีพัทเทกลัตตคาถาอาตีตังนาคะอาตีตังนานวาคเมยยะนับปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตำปะหีนันตังอัปปัตตันจะอนาคตางังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปน,นันจะโยธรรมมังตัทะตัทะวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิธานะมะนุภระรูหะเย ข้บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนงยนไม่ขอนแขนในทมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงจเจริญธรรมนั้นเนืองเนืองให้ปลโกรงเถิดอาเชวะกิจจตาปปังโกชัญญามานะมะละนังสุเวพึงทางพรเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะอีโนสังฆรันเตนะมาหาเสนีนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสน่ห์ใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเ่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวพาเทกรติกรัตโตติสันโตอาจิเคเตมุนิติมะพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกย็ดขานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่า ผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการและชนี้แลอภินหะปัจจเวคคณะปาถะชาลาธรรมโมมหิชารังอนตีิโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พญาทีธรรมโมมหิพยาทิงอนตีิโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาราณาธรรมโมมหิมารณังอนตีิโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สเพหิเมปเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรม,มัสะโกมหิกรรม,มทายาโูกรรม,มโยนิกรมมัพันทุกรรม,มปตปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริตสามิกรยาณังวาปาปกังวาตัสทะทายาโทพระวิสสามิเราจะทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังเอหัมเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวิิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ ทุกวันทุกวันทื่นพรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่เอวัมเมสุตังเอกังสมะยังพระควาสาวัตถียังวิหาติเชตวเนาาอนาธาอนาถปินทิกันสะอาราเมตาตาลโขพระควาพิขูอามันเตสิพิกาโวติพระทันเตติเตพิขูพระควาโตปจัตโสสูงพระควาเอตัธโวจัต เมตายะิกขเวเจโตวิมุติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภูมิรีกตายะยานิกตายะวัตุกตายะอนุทิตายะปริจิตตายะสุสมารทายะเอกาทาสานิสังสาปาติกงังคากะตะเมเอกาทะสสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชติณนะปาปะกังสุปินงังปัสสติมนุษย์สานางังปิโยโหติตมนุษย์สานางังปิโยโหติเทวตาลักขันตินาะ นาสะอักขิวาวิทังวาสัตังวากัปมติตุวะตงังจิตตังสมาธิยติสุมาวันโนวิปปลิวิปปสีทัติอาสามุลโหกาลังกาโลติอุทะอุตตลิงกับปะติวิชนโตพรหะมะโลกูปะโคโหติเมตายะพิขโวต เมตตายะพิกเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภวิตาญาภุริกตายะญานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุมาราสุสัมาระธายะอิเมหิเอกาทศาสีนังสานิสังสาปฏิกังขาอาิอโนทิโสพระนาเมตตาเจโตวิมุตติ อธิโอธิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติอธิีิสาภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนธิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหีอโนธิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหี่ิสาภรนาเมตตาเจโตวิมุตติ ปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัศหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาอภพยาปัชฌานิคาสุขีตานังปลิหารันตุสัพเพปานาเวลาอภยาปัชฌานิคาสุขีตานังปลิหารันตุสัพเพปูตาอเวลาอภพยาปัชฌานิคาสุขีตานังปลิหารันตุสัพเพปุคลาเวลาอภยาปัชฌานิคาสุขีตานังปลิหารันตุสัพเพอตตภาวะปริยาปนาอเวลาอภิญาปัชฌา อนิคาสุขีตนางปริหารันตุติอเมหิปัญจหากาเลหิอนุทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติกาตาเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสพระนาเมตาเจโตวิมุตติสภาพอิธิโยอเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตะนังปริหารันตุสัพเพปุริสาอเวลา พระยาปัิญาสุขีตนะงนัริหารันตุสภพอริยาเวลาพระยาปัิญาสุขีตนัปริหารันตุสภพอนาริยาเวลาพระยาปัิญาสุขีตะหนัปริหารันตุสภพเทวาเวลาพภยาปัิคาสุขีตนะงนัริหารันตุสภพมนุษย์สาเวลาพระยาปัิญาสุขีตระหิักริหารันตุสภพวิลิปาติกาเวลาพภยาปัิคาสุขีตนัปริหารันตูติ ทิเมหิสัตตหาการเลหิโอที่โสพละนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัหาการเลหีทิสาพละนาเมตตาเจโตวิมุตติสเพปุรัติมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพปจิมายะทิสายะสัตตาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุ สภเอุตตรายะทิสายะสตาเวลาพยาปัญชานิคาสุขีตะนังปริหารันตุสพเทักิณายะทิสายะสตาเวลาพยาปัชานิคาสุขีตะนังปริหารันตุสัพภปุรัติมายะอนุทิสายะสตาเวลาพญาปัญชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัภปัจฉิมายะอนุทิสายะสตาเวลาพญาปัญชานิคาสุขีตะนังปริหารันตุสัภอุตตรายะอนุทิสายะสตา อเวลาพระยาปชาเนคาสุขีตนังปริหารันตุสเพทขีนายะอนุทิสายะสตาอเวลาพระยาปชาเนคาสุขีตนังปริหารันตุสเพเฮธิมายะทิสายะสตาอเวลาพระยาปชาเนคาสุขีตนังปริหารันตุสเพอุปปริมายะทิสายะสตาอเวลาพระยาปชาเนคาสุขีตะนังปริหารันตุสเพปุลัติมายะทิสายะปานา อเวลาพระยาปชาเนคาสุข ay ีตานังปริหารันตุสพเปจชิมายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสภเอุตตรายะทิสายะปานาอเวลาพระยาปชาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสภเทธกินายะทิสายะปานาอเวลาพยาปชาเนคาสุขีตานังปริหารันตุสภเปุรัติมายะอนุทิสายะปานา อเวลาพระยาปชานนคาสุขีตนังปริหารลันตุสเพปจชิมายะอนุที่สายะปานาอเวลาพระยาปชานนคาสุขีตะนังปริหารลันตุสเพอุตรายะอนุที่สายะปานาอเวลาพยาปชานนคาสุขีตนังปริหารลันตุสเพทขีนายะอนุที่สายะปานาอเวลาพระยาปชานนคาสุขีตะนังปริหารลันตุสเพเหธิมายะที่สายะปานา เวลาพระยาปชานนคาสุขีตนังปริหารันตุสเพออุปริมายะที่สายะปานาอเวลาพระยาปชานนคาสุขีตะนังปริหารันตุสเพปุรัติมายะที่สายะภูตาอเวลาพระยาปชานนคาสุขีตะนังปริหารันตุสเพปัชิมายะที่สายะภูตาอเวลาพระยาปชานนคาสุขีตนังปริหารันตุสเพอุตรายะที่สายะภูตาอเวลาพยาปชานนคาสุขีตะนังปริหารันตุ สภเทัก ah um ีนายะทิสายะภูตาอเวลาพระยาปัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพปุรัติมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพระยาปัญญานิคาสุขีตานังปริหารันตุสภเปปชิมายะอนุทิสายะภูตาอเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสภเอุตรายะอนุทิสายะภูตา อเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพเพทักขีนายะอนุที่สายะภูตาอเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพเพเหติมายะที่สายะภูตาอเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพเพอุปปริมายะที่สายะภูตาอเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตะนังปริหารันตุสเพเพปุรัติมายะที่สายะปุคลาอเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สเพปชิมายะทิสายะปุขลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตะนังปริหารันตุสภพอุตรายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตะนังปริหารันตุสภพทักขีนายะทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตะนังปริหารันตุสภพปุรัติมายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพยาปชานิคาสุขีตะนังปริหารันตุ สเพปัจชิมายะอนุทิสายะปุขลาอเวลาพยาปชานนคาสุขีตะนังปริหารันตุสเพอุตตลายะอนุทิศายะปุขลาอเวลาพยาปชานนคาสุขีตะนังปริหารันตุสเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวลาพระยาปชานนคาสุขีตะนังปริหารันตุสเพเหติมายะทิสายะปุขลาอเวลาพระยาปชานนคาสุขีตะนังปริหารันตุ สภเพอุปริมายะที <sh> <ways anything> <noticed> <sh> ่สายะปุคลาเวลาพยาปัชานนคาสุขีตนังปริหารันตุสภเพปุรัติมายะที่สายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชานิคาสุขีตหนังปริหารันตุสภัพปจิมายะที่สายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชานิคาสุขีตหนังปริหารันตุสภเพอุตรายะที่สายะอัตตภาวะปริยาปนา เวลาพยาปัญชานนคาสุขีตนางปริหารันต uh ุสัเพทขีนายะที่สายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชานนคาสุขีตนางปริหารันตุสัเพปุรัตทมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชานนคาสุขีตนางปริหารันตุสัเพปชิมายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปัชานนคาสุขีตนางปริหารันตุ สพเอุตตรายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาพระยาปัานนคาสุขีตังห์ปริหารันตุสภเทขีนายะอนุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวลาพระยาปัานนคาสุขีตันังปริหารันตุสภเหติมายะทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพระยาปัานนคาสุขีตันังปริหารันตูสเภอุปริมายะ ทิสายะอตตภาวะปริยาปนาเวลาพระยาปัญชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสภาปุรัติมายะทิสายะอิทิโยอเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสภาปชิมายะทิสายาอิทิโยเวลาพระยาปัญชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสภาอุตรายะทิสายะอิทิโยอเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตะนังปริหารันตุสภาทักขีนายะทิสายะอิทิโยอเวลาพระยาปัญชา อนิคาสุคีตระหนงปริหารันตุสภาพุทธาสภาปุรัติมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาพระยาปชาอนิคาสุคีตระันงปริหารันตุสภาปชิมายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาพระยาปชาอนิคาสุคีตระหนงปริหารันตุสภาอุตตรายะอนุทิสายะอิทิโยเวลาพระยาปชาอนิคาสุคีตระหนงปริหารันตุสภาทักขีนายะอนุทิสายะอิทิโย เวลาอภิญาปัานิคาสุขีตระงนัริหารันตุสภาเหตทิมายะทิสายะอิทิโยเวลาอัพญาปัาอานิคาสุขีตระงนัริหารันตุสภาอุปริมายะทิสายะอิทิโยอเวลาอภิญญาปัานิคาสุขีตนักริหารันตุสภเพปุรัตทิมายะทิสายะปุริสาเวลาอพิญาปัานิคาสุขีตนักริหารันตุสภเพปชิมายะทิสายะปุริสาเวลา อพยาปัชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสภเอุตตรายะทิสายะปุริสาเวลาอพยาปัชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสภเทกีนายะทิสายะปุริสาเวลาอพยาปัชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสภเรัติมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอพยาปัชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสภเปชิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลา อพิยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอพิยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพทักขีนายะอนุทิศายะปุริสาเวลาอพิยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพเหธิมายะทิศายะปุริสาเวลาอพิยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพอุปริมายะทิศายะ ปุริสาเอเวลาพญาปัชานิคาสุขีตนางปริหารันตุสภเรลติมายะทิสายะอริอริยาอเวลาพญาปัชานิคาสุขีตนังปริหารันตูสภเปชิมายะทิสายะอริยาอเวลาพญาปัชานิคาสุขีตนางปริหารันตูสภเอุตรายะทิสายะอริยาอเวลาพญาปัชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสภเักินายะทิสายะอริยา เวลาพระยาปัชานิคาสุขีต <in> นังปริหารันตุสเพปุรัติมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพรยาปัชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสเพปจชิมายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาอเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตนังปริหารันตุสัเพทขีนายะอนุทิสายะอริยา เวลาพระยาปัชานิคาสุขีตนังปลิหารันตุสเพเหธิมายะที่สายะอริยาอเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตนังปลิหารันตุสเพอุปริมายะที่สายะอริยาเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตนังผลิหารันตุสเพปุรัติมายะที่สายะอนาริยาเวลาพระยาปัชฌานิคาสุขีตนังปลิหารันตุสเพปัจชิมายะที่สายะอนาริยา เวลาอภยญาปัชฌานิกาสุข anyway, ีตนังห์ปลิหารันตุสภพอุตตรายะทิสายะอนาริยาเวลาอภยญาปัชฌานิกาสุขีตังห์ปริหารันตุสภพทักขีนายะทิสาญะอนาริยาเวลาอภยญาปัชฌานิกาสุขีตังห์ปริหารันตุสภพปุรัตทิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวลาอภยญาปัชฌานิกาสุขีตังห์ปลิหารันตุสภพปจิมายะอนุทิสายะอนาริยา อเวลาพระยาปัจชานิคาสุขีตรังนัปริหารันตุสภเอุตตรายะอนุทิศายะอนาริยาอเวลาพระยาปัจชานิคาสุขีตนัปริหารันตุสภเทักขินายะอนุทิศายะอนาริยาอเวลาพระยาปัจชานิคาสุขีตระงนัริหารันตุสภเเหติมายะทิศายะอนาริยาอเวลาพระยาปัญชานิคาสุขีตนัปริหารันตุสภเอุปริมายะทิสายะอนาริยา เวลาพระยาปช,ชานนคาสุขีตนังปริหารันตุสภพปุรัติมายะทิสายะเทวาเวลาพระยาปชาานคาสุขีตนังปริหารันตุสัภพปชิมายะทิสายะเทวาเวลาพระยาปชานนคาสุขีตนังปริหารันตุสภพอุตรายะทิสายะเทวาเวลาพระยาปชานนคาสุขีตนังปริหารันตุสัภพทักขินายะทิสายะเทวา เวลาพระยาปชาเนคาสุขีตนังปริหารันตุสภพอุปราชสภพปุรัติมายะอนุทิสาญะเทวาเวลาพระยาปชาอานิคาสุขีตนังปริหารันตุสภพปชิมายะอนุทิสาญะเทวาเวลาพระยาปชาเนคาสุขีตนังปริหารันตูสภพอุตตรายะอนุทิสาญะเทวาเวลาพระยาปชานนคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทัคขีนายะอนุทิสายะเทวาเวลาพระยาปัจชานิคาสุขีตนังปัิหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะเทวาเวลาพระยาปัจชานิคาสุขีตนังปัิหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะเทวาเวลาพระยาปัจชานิคาสุขีตนังปัิหารันตุสัพเพปุรัติมายะทิสายะมนุษาเวลาพระยาปัจชานิคาสุขีตนังปัิหารันตุ สเพปัจฉิมายะทิสายะมนุษสาเวลาอภยาปัานิคาสุขีตนั่งปริหารันตุสเพอุตรายะทิสายะมนุษสาเวลาอภยาปัานิคาสุขีตนังปริหารันตุสเพทักขีนายะทิสายะมนุษสาเวลาอภยาปัานิคาสุขีตรนังปริหารันตุสเพปุรัติมายะอนุทิสายะมนุษสาเวลาอภยาปัานิคาสุขีตนั่งปริหารันตุสเพปัจฉิมายะอนุทิสายะมนุษสษาเวลา อพย a ปัจจานิคาสุขีตณนังปริหารันตุสภพอุตตรายะอนุทิสายะมนุษาเวลาอพยป j a ปัจจานิคาสุขีตณนังปริหารันตูสภพทักขีนายะอนุทิสายะมนุษาเวลาอพย a ปัจจานิคาสุขีตณนังปริหารันตูสภพเหทิมายะทิสายะมนุษาเวลาอพย a ปัจจานิคาสุขีตณนังปริหารันตุสภพอุปริมายะทิสายะมนุษาเวลา อภิยาปรชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพอุรัติมายะทิสายะวินิปาติกาเวลาอภยาปรชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพปจิมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาอภยาปรชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพออุตลาายะทิสายะวินิปาติกาอภยาปรชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพทขขีนายะทิสายะวินิปาติกา เวลาพระยาปัชานิคาสุขีตนางปริหารันตุสภพปุรติมายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตนางปริหารันตุสภพปชิมายะอนุทิศายะวินิปาติกาอเวลาพระยาปัญชานิคาสุขีตนางปริหารันตุสภพอุตรายะอนุทิศายะวินิปาติกาอเวลาพระยาปัชานิคาสุขีตนางปริหารันตุ สัพเพทั้งขินายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีอตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะวินิปาติกาอเวลาพยาปชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะวินิปาติการเวลาพยาปชาอนิคาสุขีอตานังปริหารันตูติอิเมหิตะสหการลหิทิสาภาลานาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสตานัง ปีละนางวัชเชตวาอปีละนายะอุปคาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาธานังวัชเชตวาปริยาธานีนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสเพสตาเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุกขิโนสุขิตตตาโหตุมาทุก ขิตตานิอิเมหิอัตหกาเลหิสัพเพสัตตาเมตตาญาติเมตตาตังยัมเมตตาตังธรรมังเจตยาติติเจโตสัพพะพยาปาทัปาลิยุทธาเนหิมุจจะติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรมวิหารพาพรมวิหารพาวนานิทิตา บทที่สิบเก้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุขัปัตาะนิทุขาพยปัตตาะน,นิดพยาโสกัปัต,ตาะนิโสกาโหนตุสเพปิปานิโนโเอกตาวตาจะอเมหเหิสัมพตังปุญญะสามัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัปตะสัพพะสัสัพสตตะสพะส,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 สัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายะสีรังคักลขันตุสัพพตาภาวนาพิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตาบทที่ยี่สิบสภพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานัจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสภีพุทธาพระปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สพุทธาภระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสพพโสสพุทธาภระปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสปพโสสพุทธาภระปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสพพโสสพุทธาภระปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ ลักขังพันธามิสัพโส ang ang สเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพปโสสเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพปโสสเพพุทธาภรปตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพปโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียนและอนิจสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริติและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ลและธรรมะเหล่านี้ อนุมโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพระเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศษถีเหรียยอดเศษฐีเหรียันว้กู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3ามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ